คนหรือนางฟ้า เจี๊ยบพิจิตรา สวยทะลุเลนส์กล้องอาร่าพุ่งมากไร้ที่ติจริงๆลุคนี้ นาทีนี้มงไม่ลงคงไม่ไหวแล้วสำหรับเจี๊ยบพิจิตราภรรยาคนสวยของนักร้องหนุ่มน้ำเสียงละมุนบอยอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีหลังปรากฏตัวในฐานะ Friend of Elixir Thailand คนแรกของเมืองไทย พร้อมกับนำเอาภาพถ่ายอวดลุคสวยมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม J E A B P I J I T T R A ให้แฟนๆ ต้องอุทานร้องว้าว เพราะไม่ใช่แค่เครื่องหน้าเครื่องผมจะสวยจึ้งแบบจัดเต็มจนบรรดาช่างภาพต้องรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ดกันแบบไม่ยั้งเท่านั้น แต่ในส่วนของชุดเดรสดีไซน์หรูที่เจี๊ยบพิจิตราเลือกใส่ก็ยังช่วยขับผิวเนียนละมุนให้ดูเปล่งออร่ายากจะละสายตาแถมยังเข้ากันดีๆกับรูปร่างทรวดทรงระดับ สิบ เต็ม สิบ อีกด้วย ถึงขนาดทำให้ช่องคอมเมนต์คึกคักไปด้วยข้อความอวยยศให้กับลุคนี้ของเจ้าตัวที่ถูกส่งมาอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นใช้คำว่าสวยได้เปลืองงงมากกกกค่ะ นี่คนหรือนางฟ้า สวยสง่า ใจละลายค่ะ ออร่าขนาดนี้มงต้องลงแล้วล่ะและอีกมากมาย